สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแบบในช่วงแรกของมื้อวันที่ 27 เดือนพฤศจิกายนนะคะปีพุทธศักราช 2567 ค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแอดผ้าพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนค่ะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางลาวพัฒนานะคะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางจากปู่สามเงานะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเบิงที่ลงให้เบิงทราบไปนิดนึงพอดีแอดมีธุระนะคะไปธุระมันก็สิมานะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะก็เลยฟ้าวนำแนวทางของปู่สามเงามาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันนะคะเอาแนวทางมื้อนี้ลาวพัฒนาของปู่สามเงาค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะนมัสการนะคะ
เจริญพรเลยเนาะเบิ่งแล้วรวย456เนาะลูกพ่อวันนี้ก็จะนำสาวเราไปประกวดเหมือนเดิมนะ
ค่ะ
ประกวดจาก5-6หมายเลขเนี่ยนะรักเลขไหนก็ซื้อเลขนั้นนะ
จ้า ค่ะ
ไม่ชอบก็ไม่ต้องตามชอบก็ตามกันไปเนาะไม่ว่ากัน
ค่ะ
แต่เพื่ออ่านมันอาจจะเข้าก็ได้ลุ้น 2 ทุ่มนะ 2 ทุ่มครึ่ง
ได้ใช่ค่ะ
เดี๋ยววันที่30หลวงพ่อจะปล่อยหวยไทยให้ไปกับเบิ่งแล้วรวยอีกสักชุดหนึ่งนะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
วันที่30เอาพร้อมเริ่ม
พร้อมค่ะพร้อมค่ะ
9585
9585ค่ะ
9595
9595ค่ะ
สามตัว
ค่ะ
384
384ค่ะ
084
084ค่ะ
389
389ค่ะ
589
589ค่ะ
2บน
2บนค่ะ
89
89ค่ะ
84
84ค่ะ
59
59ค่ะ
ขอให้เฮงๆรวยๆ
ได้ค่ะหมดแล้วเหรอคะ
ฮะ
หมดแล้ววันนี้
เอาแค่นี้ก็เยอะแล้ว
<laughs>
ตอนแรกอาจารย์จะให้985ตัวเดียวด้วยซ้ำไปเนี่ยเลยเอ้ยมันจะดูยิงเกินไปหรือมั้ง
เอามันจะดูหญิง <laughs> ค่ะ
ว่าจะให้ตัวเดียวเดี๋ยวดูอีกงวดนึงก่อนงวดนี้ก็ พระอาจารย์ซื้อ172เลยนะน่ะ
โอ้ยเสียดายเนาะผิดตัวเดียวนะคะอาจารย์
โอ้ผิดหลักตัวเดียวแล้วก็แต้มเดียวอีกด้วย
ใช่ค่ะ
พระอาจารย์ถึงบอกว่าอ้าว เกือบถูกเลยนะเบิ่งแล้วรวยแท้จริงลงไปก็เบิ่งแล้วรวยไม่ได้ลง1อ่ะลงแต่ 2
ใช่ลง 272ค่ะ
212
ค่ะ
แล้วก็71ข้างล่างถูกเลยไง
ค่ะ
เราซื้อไม่เป็นก็นี่ก็รู้แล้ว เขาบอกแล้วคู่หน้านั่นแหละเป็นเลขท้าย2ตัวเนี่ยถ้าเขาจะตัดเล่น คู่หน้า
ค่ะ
ตัดเล่นเลขท้าย2ตัวเนี่ยแต่ก็ตัดให้แล้วนะข้างล่างเนี่ยนะตัดจากคู่หน้าของ4ตัวเนี่ย
ค่ะ
95เนี่ยนะ
ค่ะ
85กับ95เนี่ย
ค่ะ
เล่น2ตัวล่างได้ นะ
ค่ะ
แล้วจะตัดเล่นหมดนี่ก็แล้วแต่เขา ชอบใจนะ
จ้า
ก็นึกว่าสงสารเบิ่งแล้วรวยติดธุระเยอะว่ะ
โอ้ยมันขับรถอะอาจารย์
รอ <laughs> ลงไปข้างล่างไปให้พระซื้อให้เลย
อ๋อ
<laughs> พระซื้อเสร็จพอดีเลยซื้อเสร็จพอดีเบอร์รวยก็โทรมาเลย
ค่ะ <laughs> ค่ะ จ้า
ไม่มีอะไรก็แค่นี้อ่ะ
จ้าจ้างั้นแค่นี้นะคะเดี๋ยวเบิ่งแล้วรวยก็จะรีบลงให้ FC ดู
ก็แล้วก็ คุยให้มันครบเวลาก็ได้
ค่ะตอนนี้ก็3 นาทีแล้วเอาสักประมาณสัก
แต่คุยมันครบเวลาได้ก็ได้สักอีกสัก 2-3 นาทีก็ได้
ได้ค่ะได้ค่ะ
หรือจะมีธุระไปไหนหรือเปล่า
ไม่มีค่ะน่าจะลงทันอยู่
เนี่ยไม่มีก็ ถ้าจะลงก็เอาเลย
ค่ะก็
ไปเลยก็หลวงพ่อก็ขอเจริญขอไอ
ไม่ ไม่ ไม่เป็นไรค่ะเอาให้ถึงประมาณสัก7 นาทีก็ได้ค่ะ7 นาทีก็ได้ค่ะพระอาจารย์เพราะว่าเบิ่งแล้วรวยก็พูดไม่ค่อยเก่ง
วันนี้ก็ลองตามหลวงพ่อก็เบิ่งแล้วรวยดูเนาะหลวงพ่อคิดว่า9589เนี่ยน่าจะวงกลมเลยนะเบิ่งแล้วรวยนะ
ค่ะ 589นะคะ
หาวงกลมเลยเลขมันมีแค่4ตัวแค่นั้นเอง4คู่แค่นั้นเองเนี่ย
ค่ะ
5 5 9 5 9 5 9 9 5 4 0 0 4แต่ข้างบนก็ตอง8เนี่ย ยังหวยไทยที่003นะที่ออก400เนี่ยแบบนี้เป๊ะเลยเนี่ย
เหรอคะ
คันนี้จะเอาคันนี้มันเป็นหวยลาวเราก็ไม่เอาเบิ้ลเลย ถ้าจะเอาเบิ้ลก็559 995เนี่ยก็เลยบอกหวยลาวมันน่าจะไม่เบิ้ล ก็เลยใส่ไปอย่างนี้เลยเนาะ
ค่ะ แต่วันนี้เน้นคือ589นะคะพระอาจารย์คะ
589วงกลม9 95เนี่ยเอา95
ค่ะ
89วันเนี้ยต้องถูกเบอร์นึงคอยดู
ค่ะ
<laughs> เบิ่งแล้วรวยก็ซื้อตัวละบาทละบาทตาม
ได้ค่ะ
5 บาทก็ได้
ค่ะ
มันไม่พออดขนมกับตัวแค่5 บาทเลยนะ
<laughs> ค่ะ
<laughs> ไปยุ่งทั้งวันเลยวันนี้นะ
ขับรถค่ะมันก็จะช้าหน่อยถ้าขับรถค่ะก็
ไปดีแล้วมันไปหางานไปแล้วเนี่ยป้าจังว่าโอ้โหเบิ่งแล้วรวยสงสัยมีคน นะฮะให้คลิปเยอะหรือเปล่า แต่เราไม่ได้ลงก็ไม่เป็นไรเนาะไม่ได้ลงก็ไม่เป็นไร
ก็จะลงอยู่ค่ะ
ก็ไว้ลงรอบหน้าต่อไปเนาะ
ก็ FC ก็บางท่านเขาก็คอมเมนต์เข้ามาอยู่ว่าอยากให้ตามแนวทางของพระอาจารย์เนี่ยนะมันก็รออยู่
เออ
FC ก็รออยู่ค่ะ ก็เบิ่งเลยก็จะลงให้
เอา จ้ะเอา
จ้ะจ้ะโอเคค่ะ
ก็ให้ FC โชคดีก็หลวงพ่อก็เบิ่งแล้วรวย 2 ทุ่มเนาะเอาเจริญพรเลยเนาะเจริญพร
จ้า ขอบคุณค่ะพระอาจารย์กราบนมัสการนะคะ สาธุนะคะ
เจริญพรเลย
จ้า แนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะ พี่น้องคะแนวทางจากปู่สามเงาค่ะลาวพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะ9585นะคะ9595 384 084 389 589 89 84 59นะคะ พี่น้องคะมื้อนี้ปู่เราเน้นให้เม็ดเดียวคือ589นะคะ พี่น้องแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางช่วงแรกนี้นะคะ แนวทางลาวพัฒนาจากปู่สามเงาค่ะจังใดก็อย่าลืมนำไปพิจารณาเบิงพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะ ขอให้ พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนโชคโชคมันมันลำลำรวยๆเฮงๆปังๆนะคะ ขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปน้ำกันสุขุสุขคนนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวทางในคลิปนี้ค่ะ ขอขอบบุญขอบคุณแนวทางจากปู่สามเงาค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขาไม่เห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะ พี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทาง เด็ดๆแบบนี้นะคะ เขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสาร แนวทางจากทางรายการเนาะพี่น้องเนาะพิจารณาเบิงสำหรับแนวทางลาวพัฒนามื้อนี้นะคะ ของปู่สามเงานะคะพ่อแม่พี่น้องคะ แล้วปู่เราก็ส่งข่าวมานะคะ มื้อวันที่ 30 ปู่เราสิมาเน้นย้ำโค้งสุดท้ายสำหรับรัฐบาลไทยให้อีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะกระทาอีกเทื่อ มื้อวันที่ 30 นะคะแอกสิฟ้าวนำมาลงให้พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนได้พิจารณากันสำหรับแนวทางจากปู่สามเงานะคะ รัฐบาลไทยวันที่ 30 นะคะ เน้นย้ำอีกเทื่อนึงคือวันที่ 30 พฤศจิกายนเนาะพี่น้องเนาะเอามื้อนี้นะคะ แนวทางเพื่อนบ้านลาวพัฒนานะคะ แนวทางของปู่สามเงาทั้งเบิดทั้งมวลก็มีเพียงซ้ำนี้นะคะ พี่น้องคะจังใดก็ให้พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนโชคดี สุขุสุขคนนะคะ พี่น้องคะเอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ สวัสดี